สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ 20 มีนาคม 2568 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 2 ตัวของแอด EQ ซัง สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 1 กับ 2 นะครับ สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 2 กับ 3 นะครับ งวดก่อน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นสายตจวนะครับ เลขเด่น 2 ตัวเหนือใต้ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 8 กับ 2 ทุกท่าน 8 กับ 2 เก่งได้หมดนะครับ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นตัวเดียวเหนือใต้นะครับ ด้านบนด้านล่าง สูตรคำนวณของสมุดบันทึกงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ อาจารย์คำนวณได้เลข 2 2 ก็ไปเข้าหลักหน่วยล่างนะครับหวยออก 32 สำหรับงวดใหม่ครับ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลข 7 ทุกท่าน มาลุ้นกันครับ 7 จะมาไหม มาแล้วจะไปด้านบนหรือว่าจะลงมาด้านล่าง อันนี้ก็รอลุ้นกันนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทาง เด่นเหนือใต้เลขเด่น 2 ตัวนะครับ ของแอดตี๋น้อย สูตรนี้ของแอดตีงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับคำนวณได้ 8 กับ 0หวยออก 3หวยออก 5 6 3 3 2 นะครับ ทางเดินเลขของอาจารย์ 3 งวดหลังสุดหลุดไป 1 เข้า 2 ถูกทัน สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ แอดตีคำนวณได้ 3 กับ 5 นะครับ สูตรนี้ ตามนี้ครับ เด่นด้านบนแล้วก็ด้านล่าง เลขเด่นแบบ 2 ตัว มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางบนนอนมา บนนอนมาของอาจารย์งวดก่อนมา 2 ตัวนะครับ มี 5 กับ 6 ครับ เข้าร้อยกับ 10 สูตรนี้ของอาจารย์ 3 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนทุกท่าน แอดตีคำนวณได้ 01347 นะครับ 01347 มาต่อกันที่แนวทางสายวิ่งนะครับ ของแอดมังกรเมลัย งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์ ข้อมูลด้านล่างเข้านะครับคำนวณได้ 3 ส่วนข้อมูลด้านบนนะครับคำนวณได้ 2 หลุดไปทุกท่านหลุดไปล่าง ก่อนหน้าต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมลงเป็นแนวทางใบเก่าไปให้นะครับสำหรับงวดใหม่ครับ อาจารย์ให้มาแล้วทุกท่านใบฝั่งทางขวา 1/4/2568 เด่นด้านบนของอาจารย์คำนวณได้ 6 นะครับ ด้านล่างคำนวณได้ 9 ทุกท่าน ถ้าชอบตัวเลขของอาจารย์ก็สามารถเก็งได้หมดนะครับ แนวทางสายวิ่งของแอดมังกรเมลัย ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นตัวเดียวนะครับ ด้านบนด้านล่าง สูตรคำนวณของแอดศรีสะเกษกันเอง งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายอาจารย์ให้มาจริงนะครับคำนวณได้ 6 6 ก็ไปด้านบนนะครับ เข้าหลัก 10หวยออก 56332 สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรนี้ของอาศรีสะเกษกันเองคำนวณได้ 8 ทุกท่าน ตามนี้นะครับ งวดก่อนอาจารย์ให้มาจริงนะครับ ต่อมาก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งของอาจารย์นะครับ สูตรนี้เลขเด่นตัวเดียวเหมือนกัน งวดก่อนก็ให้มาจริงนะครับคำนวณได้เลข 3 3 นี่ก็เข้าทั้งด้านบนด้านล่างนะครับหวยออก 6332สำหรับงวดใหม่สูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้เลข 6 นะครับ ได้เลข 6 ชอบสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไปนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพียงสูตรคำนวณ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ทุกท่าน ต่อมาก็เด่นสอนบนสายแข็งของแอดมาลีนะครับ แอดมาลีคำนวณได้ 01245 นะครับ 01245 ต่อมาครับแนวทางตัวเดียวล่างของอาจารย์เสือคิมชากังลาว งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายอาจารย์ให้มาจริงนะครับคำนวณได้3ทุกท่าน3ก็ไปเข้าหลัก10นะครับหวยออก32สำหรับงวดใหม่ครับใบฝั่งทางขวามือ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้2ทุกท่านได้2แนวทางล่างตัวเดียวนะครับ วันที่ก็อยู่ด้านบนฝั่งทางขวามือครับ 1/4/2568 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่น2ตัวนะครับของแอดเจสูตรนี้งวดก่อนของแอดเจผมก็ลงให้นะครับคำนวณได้3กับ6ครับมี3เข้าหลัก10หวยออก32สำหรับงวดใหม่นะครับสูตรนี้แอดเจคำนวณได้6กับ9ทุกท่านแนวทางเด่นล่างมาตัวนะครับต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่น4ตัวสูตรนี้ของแอดชัยชุมแพงวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับไม่มี32งวดใหม่อยู่ด้านบนครับคำนวณได้1 2 3 4ทุกท่าน1 2 3 4ถัดมาครับใบนี้เป็นแนวทางมาครบล่างของแอดกลมเกตนุชใครรอใครตามอยู่อาจารย์ให้มาแล้วนะครับงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ก็มาครบอยู่ทุกท่านมี3กับ2สำหรับสูตรนี้ของอาจารย์6งวดหลังสุดหลุดไปเพียงงวดเดียวนะครับมาไม่ครบทุกท่านงวดที่ออก50นะครับแนวทางของอาจารย์ขาดเลข0ไปสำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับฝั่งทางซ้ายสูตรคำนวณครบล่างของอาจารย์ได้0 1 2 3 4 7 8 9ทุกท่าน0 1 2 3 4 7 8 9ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่น3ตัวของ อ.พี งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับใบฝั่งทางซ้ายอาจารย์คำนวณได้1 3 4มีเลข3เข้าหลัก10งวดใหม่นะครับอาจารย์คำนวณได้5 7 8ทุกท่าน5 7 8นะครับแนวทางเด่นล่างเลขเด่นแบบ3ตัว อีกสูตรหนึ่งของอาจารย์จะเป็นสูตรคำนวณ 10 ล่างแบบ 3 ตัว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ไม่มีเลข 3 นะครับ มีเลข 2 ไปเข้าหลักหน่วย สำหรับงวดใหม่สูตรนี้ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 570 ทุกท่าน 570 ถ้าชอบสูตรคำนวณของอาจารย์ก็เก็งได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลัก 10 หรือว่าหลักหน่วย ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่น 10 ล่างเลขเด่นแบบ 3 ตัวของแอดปลายฝันแห่งความทรงจำ สูตรนี้ของแอดปลายฝันไม่มีเลข 3 นะครับ มีเลข 2 ไปเข้าหลักหน่วย ย้อนไปอีกงวด ก็ไม่มีเลข 5 นะครับ มีเลข 4 ไปเข้าหลักหน่วย งวดที่ออก 54 ทางเดินเลขของอาจารย์ 2 งวดหลังสุดนี่ไปเข้าหลักหน่วยทั้ง 2 เลยนะครับ สำหรับงวดใหม่คำนวณได้ 068 ทุกท่าน 068 ตามนี้นะครับ ถ้าชอบก็จัดได้หมดครับ ไม่ว่าจะเป็นหลัก 10 หรือว่าหลักหน่วย อีกหนึ่งข้อมูลของแอดปลายฝันจะเป็นข้อมูลไม่ปักหลักล่างนะครับ คำนวณได้ 269 ทุกท่านสูตรนี้ ต่อมาจะเป็นแนวทางหลักหน่วยล่างเทียบชน 2 สูตรนะครับ ของแอดชวโรจน์ทุกท่าน สูตร 1 ของอาจารย์คำนวณได้ 4 5 6 7 8 สูตร 2 คำนวณได้ 7 8 9 ชนเด่นได้ 7 กับ 8 นะครับ แนวทางหน่วยล่างเด่นตัวชน มาต่อกันที่ล่างชุดเต็มของแอดยืนบุญเลิศนะครับ ใครชอบก็แคปหน้าจอไปต่อยอดเอา ถ้าไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางศาลาพักใจ งวดที่ผ่านมาเลขในตารางของอาจารย์นี่มาครบบนเลยนะครับ มี 5 มี 6 มี 3 แล้วก็ 3 นี่ลงไปล่างด้วยนะครับ แต่ว่าไม่มีเลข 2 ทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ฝั่งทางซ้ายเด่นด้านบนได้ 0 กับ 2 ด้านล่างได้ 8 กับ 9 แล้วก็จะมีชุดเบิ้ลนะครับ สำหรับเลขในตารางของอาจารย์ ด้านบนคำนวณได้ 2 กับ 5 นะครับ ตรงกลางได้ 0 9 6 ข้างล่างได้ 8 7 รวมตัวเลขของอาจารย์ที่คำนวณได้ก็จะมี 25 0 9 6 แล้วก็ 87 ครับ แนวทางศาลาพักใจ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางอเรือใบนะครับ อเรือใบ ตัวเลขในวงเล็บของอาจารย์ได้ 406 ทุกท่าน งวดก่อนต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่เจอเลยนะครับ งวดก่อน งวดนี้เจอก็ส่งต่อแบ่งปันคุณผู้ชม ก็จะประมาณนี้ครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ